สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ศูนย์การค้ามาร์เก็ตเพลสดุสิตนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะครับ มาทำความรู้จักกับนักศึกษาท่านหนึ่งนะครับ ที่เป็นนักศึกษา Minor นะครับ ได้มีการศึกษาต่อนะครับในระดับปริญญาตรี ในรั้วของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนา เราก็มาทำความรู้จักกับนักศึกษาท่านนี้กันเลย สวัสดีครับ ตีนะครับ ปธานินท์วิริยะทองพันธ์นะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมร้านในตัวที่ทำงานนะครับ ก็เชิญด้านในกันเลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นสถานที่ทำงานของผมนะครับ ในการปฏิบัติงานแล้วก็มีการศึกษาต่อไปด้วยนะครับ ตัวผมเองนะครับก็กำลังศึกษานะครับ ชั้นปีที่สองนะครับ หลักสูตรการจัดการธุรกิจนะครับ ซึ่งในการศึกษาภาคเรียนที่แล้วนะครับ ผมก็ได้นำองค์ความรู้นะครับ ความเข้าใจนะครับ ที่อาจารย์ในหลักสูตรมีการสอนนะครับ มาปฏิบัติงานนะครับ แล้วก็มีการสร้างความคิดในเชิงทางบวกนะครับ ในการปฏิบัติงานให้เรามีกำลังใจนะครับ แล้วก็นำมาใช้ในการปฏิบัติงานนั่นเอง ผลในการเรียนนะครับ เราก็ได้มาใช้กับการปฏิบัติงานหน้าร้านของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน หรือการวางแผนในการปฏิบัติงานในแต่ละวันนะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็จะได้มีการประชุมพนักงานนะครับทำความเข้าใจให้กับพนักงานในแต่ละวันนะครับ เป็นการตั้งเป้าหมาย หรือการปฏิบัติงานที่ถูกต้องแล้วก็ตรงตามมาตรฐานในสิ่งที่บริษัทกำหนด แล้วก็สิ่งที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ในการทำงานนะครับ สะดวกสบายนะครับ เช่นในคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นการตั้งเป้าหมายกับตัวเราเองนะครับ ในการปฏิบัติงาน แล้วก็ให้พนักงานนะครับ ได้มีการแสดงความคิดเห็นบ้างนะครับ ในการทำงานเพื่อที่จะเป็นการบรรลุเป้าหมายให้กับเรานะครับในวันนี้ ก็อย่างตัวอย่างก็จะมีการให้น้องนะครับ พนักงานที่ในร้านของเราได้แสดงความคิดเห็นนะครับ เราก็จะทำงานร่วมกันได้สำเร็จในแต่ละวันนะครับ ซึ่งในการเรียนนะครับ เราก็ได้เอามาประยุกต์ใช้นะครับ ทางนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะครับ ว่าจะมีการนำมาใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างไรนะครับ ก็จะพาทุกคนไปชมตัวอย่างของผมกันนะครับ เชิญรับชมรับฟังกันเลยครับ
ก็จะเชียร์ให้ลูกค้าขึ้นโต๊ะค่ะ
ด้านในมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ เอาให้ครับไม่เกินสิบห้านาที ทำอาหารออกมาให้ไม่ไม่เกินสิบห้านาทีนะครับโอเคถือว่าดีนะครับเพราะว่าโดย standard ของเราก็อาหารช้าไม่เกินสิบห้านาทีเนาะโอเคนะครับก่อน เริ่มงานนะครับเราก็รวมพลังกันนิดนึงนะครับก่อนเริ่มทำงานนะครับโอเคดูสิเราทำได้
เย่
ครับทางนี้ก็ อยากจะฝากบอกถึงคนที่สนใจนะครับอยากจะศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีนะครับ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ให้กับพวกเรานะครับในการศึกษาต่อนะครับสำหรับผู้ที่ ขาดโอกาสหรือว่าไม่ได้เรียนในปกตินะครับทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับก็จะจะเหมาะมากกับพวกเรานะครับทางนี้ตัวผมเองก็ก็เป็นเช่นนั้นครับในการศึกษาไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับก็ เป็นโอกาสที่ดีนะครับก็อาจารย์ผู้สอนนะครับมีความเชี่ยวชาญนะครับในในในหลักสูตรของท่านนะครับก็อาจารย์มีความยืดหยุ่นนะครับเข้าใจนะครับในการทำงานของเราด้วย นะครับ ทั้งนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ มา ร่วมสมัครเรียนหรือว่าโรงเรียนกันเยอะๆเลยนะครับ ใน รั้วมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาครับก็ฝากไว้ด้วยครับ